สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต ชุดล้างพิษตับ 3 สูตรในหนึ่งเดียวที่คุณสามารถทำเองได้ Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปลี่ยนก่อนป่วยค่ะ คือช่วงปฏิวัติการกิน ช่วงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในเมนูสุขภาพ โดยเฉพาะเมนูอาหารมังสวิรัติที่ไร้เนื้อสัตว์ เราจะมีวิทยากรผู้รู้นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำสูตรคุณผู้ชมแบบว่าไม่คิดสตางค์เลยทีเดียวค่ะ เตรียมจดแล้วกันนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญของเรายังได้รับเกียรติเช่นเคยนะคะ จากพี่เขตค่ะ รัฐเขตชัยมงคล ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะพี่เขต
สวัสดีครับ
วันนี้มีเมนูสุขภาพอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมคะ
ก็ ยังอยู่ในโทนเดิมยังไม่เปลี่ยนไปมากก็คือเห็ดและผัก
ค่ะ
เหมือนเดิมวันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการทำแกงจืดเต้าหู้เห็ด3อย่างครับ
แกงจืดเต้าหู้เห็ด3อย่างนั่นเองต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเผื่อว่าจะเพิ่งมาเปิดดูรายการของเราพี่เขตนะคะเป็น
ครับ
ผู้ที่เติบโตในชุมชนของสันติอโศกนะคะก็แน่นอนที่สุดก็ต้องมีสูตรอาหารมังสวิรัติไว้รับประทานเองแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ชื่นชอบในการทำอาหารมากเลยถือว่าเป็นพ่อครัวหัวป่าอีกหนึ่งคนค่ะก็เลยอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพต้มจืดเต้าหู้เห็ด3อย่างจะมีอะไรบ้างไปติดตามเลยค่ะพี่เขตแนะนำค่ะ
ครับ ลองดูคือวัตถุดิบพวกนี้มันหาได้ง่ายในเมือง
ค่ะ
นะครับเอามาให้ดูเนี่ยก็คือว่าทางบ้านจะได้ทำได้ด้วยนะครับอย่างเต้าหู้หลอดเนี่ย
ค่ะ
แบ่งเป็น2ประเภทก็คือ1มังสวิรัติที่ยังกินไข่อยู่บางคนกินไข่ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ที่เป็นเพียวเลยเป็นเต้าหู้เลยเป็นเต้าหู้อ่อนเพียวๆไม่มีไข่ก็ใช้ได้นะครับเหมือนกันแล้วก็เห็ด3อย่างก็คือมีเห็ดชิเมจิ
ค่ะ
จะมีชิเมจิสีดำแต่มันก็ไม่ดำหรอกน้ำตาลแล้วก็ขาดไม่ได้ออรินจิของเรานะครับแล้วก็เห็ดเข็มทอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผักกาดขาวเดี๋ยวมาลองดูว่าง่ายๆฮะไม่ยาก
แล้วก็มีกระเทียมมีน้ำตาล
กระเทียม ใช่ส่วนประกอบรองลงมา
มีนี่อะไรเนี่ยผักชี
รากผักชีครับ
ค่ะต้องทุบด้วย
ต้องทุบด้วยเดี๋ยวเราเปิดแก๊สก่อนให้น้ำร้อนสักหน่อย
นะคะ เตรียมน้ำไว้แล้วก็ตอนนี้คือ
นะครับ เตรียมน้ำไว้ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ซอสเห็ดหอมเหมือนเดิม
ค่ะ
ยังไม่ต้องไปไหนน้ำมันมะพร้าวครับเดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันมะพร้าว
ค่ะอุ้ยต้มๆนี่ต้องใส่น้ำมันมะพร้าวด้วยเหรอ
มีวิธีใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าจะใส่มีวิธีใส่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูแรกเริ่มเลยนะครับรากผักชีเนี่ยเราก็เอามาทุบหน่อยนะครับ
ค่ะ ทำไมเราต้องทุบด้วยคะเราใส่ตุ้มลงไปเลยได้ไหมอ่ะ มันก็กลิ่นก็ต้มเหมือนกันอ่ะ
ก็ มันกลิ่นมันออกมามากกว่าไงครับ มันเหมือนกับมันโดนทุบแล้วก็กลิ่นมันออกมา
ค่ะ
มากกว่า
นี่ก็เป็นเคล็ดลับวิชาของสูตรอาหารไทยเราต้องมีการทุบก่อนนะ
นี่ฮะเราใส่ไปแค่3อันก็พอละ
ค่ะ
เพราะว่า เราแกงในหม้อเล็ก
เตรียมน้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยรากผักชี
รากผักชีนะครับ
ค่ะ
กระเทียม
อืม
นะครับกระเทียมสัก2กลีบก็ได้
อืม
มีวิธีบางทีผมเคยทุบแล้วมันกระเด็นหายไปไหนไม่รู้
<chuckles>
เราก็กดลงไปก็พอแล้วครับ
อ่าฮะ
นี่แค่นี้เราก็ได้กระเทียมแบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะใส่เยอะไหม
สองกลีบก็พอครับ
อ่าฮะกระเทียมนี่จะช่วยในเรื่องอะไรคะสำหรับต้มจืดนี่
มันก็เพิ่มรสชาตินะทำให้กลิ่นหอมขึ้นแล้วก็อีกอย่างก็คือ
อ๋อ
ก็มีสรรพคุณ มันเหมือนกับเขาบอกว่ากระเทียมเนี่ยจะไปทำลายไขมันบางอย่างที่ไม่ดีที่ไปเกาะตามเส้นเลือดได้
อืม อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่ามากเกินไปเขาบอกว่ามันจะไปกัดเยื่อบุของเส้นเลือดได้ด้วยแล้วก็เลยไม่ควรใช้มากเกินไปนะครับอย่างคนที่ทานเจเนี่ยเขาไม่ใส่เลย
ค่ะ อืม อืม
นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดออรินจิ
ค่ะ ตามด้วยเห็ดอืมค่ะ
นะครับ เห็ดออรินจิ มันเป็นเมนูต้มนะฮะเราก็เลยจะหั่นถ้าเกิดชอบหนาหน่อยก็ได้นะครับไม่เป็นไรมันจะสุกง่ายกว่าผัดนะฮะ
ค่ะ ค่ะอือฮึ อ่ะ
ชอบให้มันเล็กใหญ่ก็ตามสบายเลย
อือฮึ
นะฮะ แล้วก็ หั่นครึ่งหน่อยให้มันเล็กลงมานะครับ นี่นะฮะ
คือในส่วนของต้มจืดเนี่ยก็คือมีเห็ดเป็นส่วนประกอบเพื่อทดแทนเนื้อสัตว์เพราะว่าเมนูทั่วไปก็จะใส่หมูสับบ้างแหละ
ใช่ครับ ใช่
หมูชิ้นก็มีเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยรายการของเราปฏิวัติการกินค่ะเราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นมาลดละเลิกการรับประทานเนื้อสัตว์เพราะว่ามันย่อยยากนอกจากนี้ต้องถามคนที่เกิดในชุมชนสันติอโศกดีกว่าเพราะว่านิยมรับประทานมังสวิรัติเป็นมื้อหลักอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
มีมุมมองแนวคิดยังไงคะ
เรื่องมังสวิรัติเนี่ยอย่างที่เคย
อืม
พูดไปครั้งก่อนนะครับจริงๆอ่ะผมเองอ่ะ อยู่กับชาวอโศกมาเนี่ยตั้งแต่เล็กๆคบคุ้นมาตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้ามานับให้เรื่องของการกินมังสวิรัติเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอ่ะ ตอนเข้ามัธยมแล้วนะเพราะตอนเด็กๆเราถือว่าบางทีเนี่ยกินบ้างไม่กินบ้างโดนบังคับให้กินบ้างไงฮะเพราะผู้ใหญ่ในบ้านกิน
ค่ะ อ่าฮะ
คราวนี้มันก็เหมือนกับว่าบางครั้งเราก็กินโดยที่เราไม่ได้รู้สาระของความเป็นมังสวิรัติ
ค่ะ
ในช่วงนั้น
อ่าฮะ
มากินจริงๆเนี่ยผมกินช่วงมัธยม
อืมโตขึ้นมาแล้ว
โตขึ้นมาละมาเลือกกินตอนอยู่มัธยมต้นแต่ที่กินมันเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้สึกมันเท่ไง
อ่า
การกินมังสวิรัติในสายตาเรารู้สึกว่าเท่มาก
เดี๋ยวนะพี่คือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็อยู่ในชุมชนสันติอโศกที่มีการรับประทานมังสวิรัติมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอโตขึ้นมาเพิ่งจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อกินมังสวิรัติแล้วมันเท่
ใช่ใช่ ใช่
มันคืออะไรคะพี่
ใช่ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นค่านิยมที่ผมคิดเอาเองนะคนอื่นเขาก็ไม่รู้สึกหรอก
มันต้องยิ่งสงสัยสิเอ๊ะทำไมต้องกินมังสวิรัติด้วย
คือแล้วการกินมังสวิรัติตอนอยู่มัธยมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า
เออ
บริสุทธิ์มากเพราะว่าเราต้องไปโรงเรียน คือผมไม่ได้เป็นเด็กสัมมาสิกขาเราเป็นเด็กพุทธธรรมคือเราอยู่ข้างนอก
อืม ค่ะ
คราวนี้พอเราไปโรงเรียนผมก็มีเมนูเดียวที่เพื่อนจะจำได้เลยคือข้าวผัดกับไข่ต้มแล้วผมจะเขี่ยไอ้พวกส่วนผสมที่เป็นหมูกับไส้กรอกเนี่ยออก
อ่า
กินทุกวันนะ
เจเขี่ยไป
ใช่อย่างนั้นทุกวัน
เออ ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันเท่ดีแต่เราก็แปลกในสายตาของเพื่อนความคิดความอ่านก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ่าฮะ ค่ะ
เพื่อนแกจะรู้สึกว่าไอ้หมอนี่ แล้วในวงเพื่อนก็จะเป็นค่อนข้างเป็นวงแคบไงฮะเพื่อนก็ไม่หลายคน
อืม ค่ะ
ก็จะคบคุ้นกันเฉพาะคนที่เข้าใจกัน
อ่า
ครับ
คือเราเลือกคบคนหรือว่าเขาไม่คบเรา
โอ้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็
<laughs> อันนี้ต้องถามเพื่อน
คือผมก็พยายามเป็นนักมังสวิรัติที่ดีก็แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาแต่แม้กระทั่งตอนที่กินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ อืม
ก็รู้นะว่ามังสวิรัติดีที่สุดแต่บางทีเราอยากลอง
อือฮึ อือฮึ
เราอยากลอง
เอางี้ดีกว่าหลังจากเคลียร์ทุกความคิดเห็นหรือว่าความกังวลใจหลายๆอย่างแล้วเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยมังสวิรัติกินแล้วเรารู้สึกดีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรในมุมมองพี่เขตคะ
หนึ่งเลยนะฮะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง บุญเรื่องบาปมันไม่เบียดเบียนอยู่แล้วมังสวิรัติเนี่ย
ค่ะ อืม
สองถ้าพูดในมุมมองของสุขภาพเรื่องสุขภาพดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยจริงๆผลการวิจัยค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีสารตกค้างเยอะ แม้กระทั่งการใช้สารอาหารสารเร่งในการเลี้ยงสัตว์
อืม
แล้วก็ ฮอร์โมนหรือว่า สารต่างๆที่สัตว์เองหลั่งออกมาในตอนถูกฆ่า
อือฮึ
ก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไร
ก็คือพอเรารับประทานหลังจากที่สัตว์ตายไปแล้วเนี่ย
เราก็
เราก็ได้ซึมซับสารพิษเหล่านั้นมา
สารพิษเหล่านั้นก็เป็นฮอร์โมนพวกอะดรีนาลีนที่มันหลั่งมาก่อนตายมันกลัวมันเจ็บไงมันก็หลั่งออกมา
เออ
เราก็กินเข้าไปด้วยหรือสัตว์ตัวนั้นมีโรคภัยอะไรในตอนที่เขาเลี้ยงอยู่
อ่า อืม
เราก็ได้รับเข้ามาด้วยเหมือนกัน
คือเอาเป็นว่าสรุปยุคนี้เนื้อสัตว์มันไม่เหมือนเดิมมันปนเปื้อนด้วยสารเคมีถ้าเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วกันนะคะหรือว่าลดให้มันน้อยลงไปที่สุดค่ะเอาเรามาเริ่มเลยดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เริ่มเลย
ทีนี้เราจะทำยังไงต่อคะพี่ใส่เห็ดอะไรลงไปอันนี้เลย
น้ำเดือดละ เห็ดก่อนเลยครับที่ต้องก่อนเพื่อนเลยคือ ออรินจิเพราะว่าออรินจิเนี่ย
จ้ะ ใส่ไปพร้อมกันเลยไหม
ไม่ฮะ ไม่พร้อมกันออรินจิเนี่ยใส่ก่อน
อ่า ค่ะเพราะ
นะครับ เพราะว่า มันหนากว่า
อ๋อ
มันจะสุกช้ากว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราใส่เห็ดออรินจิไปก่อน
แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ใส่หมดเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ตัวนี้เราใส่ไปเลยแล้วก็
อ่า
ฉีกๆหน่อยเราแค่ตัดขามันออกที่มันเป็นที่เขา เพาะมาอาจจะมีขี้เลื่อยมีอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ใส่ไปเลย
ค่ะ
สองตัวนี้เราใส่พร้อมกันนะครับ แต่ส่วนเห็ดเข็มทองนั้นเดี๋ยวเราใส่สุดท้ายเลยมันเล็กมาก
อือฮึ
แล้วมันจะสุกเร็วมากใช้เวลาแค่โอ้นี่มันมาแอบอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ
<laughs> มันยังไม่ตายพี่
ยังไม่ตาย
เห็ดมันยังไม่ตาย <laughs> มันเดินได้ เราก็คือต้มไประยะเวลาเท่าไหร่ดีคะพี่
ประมาณ2นาที
ค่ะ
3 นาทีแค่นั้น
อ่า เพื่อให้มันย่อยยุ่ย
เพื่อให้มันสุกเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
เราเห็ดเองมีคุณสมบัติ มันไม่ค่อยเปื่อยเละนะ
ค่ะ
ถ้าจะเปื่อยเละจริงๆมันจะมีเห็ดฟางที่มันบานแล้วครับ
อืม
พอต้มไปนานๆแล้วมันจะเปื่อย
อือฮึ
แต่เห็ดพวกนี้คือต้มไปมันก็ไม่เปื่อยมันก็ยังคงความเป็นความกรุบกรอบของมันอยู่
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ อ่า รสชาติของต้มจืดผักกาดเต้าหู้เห็ดเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นเห็ด3อย่างด้วยรสชาติมันจะเราจะคุมโทนให้มันอยู่แนวไหนคะ
คุมโทนเหรอ
รสอะไรดี
ก็น่าจะออกรสกลมกล่อมนะ
อืม
ตัวเนี้ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งออกจากคอร์สนะ
ค่ะ คอร์สล้างพิษตับ
ใช่คอร์สล้างพิษตับ
เหมาะยังไงคะพี่
เหมาะยังไงเหรอ
อ่า
มันเป็นอาหารรสชาติ อันนี้ไม่กลางนะค่อนข้างอ่อนเลย ไม่มีเผ็ด
ค่ะ
นะฮะเป็นอาหารรสชาติอ่อนๆเลยครับเหมาะแล้วก็คนป่วยแล้วก็คนที่ กำลังฟื้นร่างกายเงี้ยก็ได้แล้วก็เห็ดเองก็มีคุณประโยชน์หลายอย่างบางทีเห็ด3อย่างเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่จำเป็นนะจะต้องเป็นเห็ด1 2 3อย่างเงี้ยเห็ดอะไรก็ได้หรือคุณจะใส่มากกว่า3อย่างก็ได้
อืม อืม
นะครับ
ที่คุณกินได้และที่คุณอยากกินน่ะ
ที่คุณกินได้ใช่
เพราะมันเป็นสูตรอาหารของคุณเอง
ใช่เห็ด3อย่างที่ใช้เห็ด3อย่างก็คือว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ต้องซื้อเยอะจนเกินไปไงฮะ
อ่าฮะ
เลยใช้แค่3อย่าง
ค่ะ
แล้วก็นี่นะครับเต้าหู้อย่างที่ว่าไปแล้วหาได้คุณไปที่ไหนคุณก็หาซื้อเต้าหู้
อือฮึ
แบบนี้ได้นะครับพอน้ำเดือดแล้วก็เราก็ใส่เต้าหู้ไป
ค่ะ หั่นเป็นแว่นๆพอดีคำค่ะ
นะครับ หั่นเป็นแว่นๆใช่ เราก็ใส่ไปนะครับ
จริงๆเนี่ยหนูสงสัยนิดนึงนะเต้าหู้เนี่ยมันอ่อนโยนอ่อนบางมากเลยนะทำไมเราไม่ใส่ครั้งหลังสุดเลยอะ อืม
จริงๆเต้าหู้อะใส่ตอนไหนก็ได้เพราะเต้าหู้มันสุกมาแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเราใส่ขั้นตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ผักอีกอะไรอีก
ค่ะ
นะฮะซึ่งรัดขั้นตอนคือจริงๆไม่จำเป็นเต้าหู้ใส่ก่อนใส่หลังได้ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้พอเดือดอีกสักครั้งเราปรุงแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน
อือฮึ
ปรุงรสหลังจากนั้นก็ใส่ผักแล้วก็เห็ดเข็มทองตามไปทีหลังสุดจบ
จ้ะเห็ดเข็มทองใส่ทีหลังนะคะ
เพราะมันเล็กมากจริงๆอ่ะเมนูเนี้ยผมบอกได้เลยว่า นอกจากการจะเป็นแกงจืดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบการกินสุกี้คุณไปซื้อน้ำจิ้มสุกี้มาใส่มันก็กลายเป็นสุกี้แล้ว
อ่าฮะอ๋อไอ้ต้มเนี้ยพอใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไป
ก็กลายเป็นสุกี้
แปลงร่างเป็นน้ำจิ้มสุกี้เลย
เวลาไปกินสุกี้มีอะไรมีเห็ดเข็มทองมีผักกาดขาวมีเต้าหู้ใช่ไหมฮะ
เออ มีคนมาเสิร์ฟด้วย
ใช่อันนี้เรากินเองที่บ้าน
<laughs> เออจริงๆเราก็คือมันก็คือสุกี้เนาะ
มันจะกลายเป็นอะไรไปได้อีกหลายอย่างเลยฮะ
ค่ะ อันนี้เราก็รอน้ำผุดไหมหรือยังไง
ใช่ใช่นี่มันก็เริ่มผุดๆละ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถ คราวนี้เราก็ปรุงรสกันสักหน่อยแล้วกัน
ค่ะปรุงรสด้วย
ผมก็ยังอยู่ในที่เดิมไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มที่คุณเคยดูจากครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวขอช้อนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ เราอันนี้ก็ยังใส่ได้เหมือนเดิมซอสเห็ดหอมนะครับเราใส่ไป2ช้อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
ใส่ไป2ช้อน
เพราะว่าเป็นเมนูน้ำนะก็เลยต้องใส่2ช้อนมันจะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะเราใส่ไป2ช้อน
จ้ะ
คราวนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว
ตามด้วยซีอิ๊วขาวก็คือปรุงรสที่
ซีอิ๊วขาวนี่ สัก
ปราศจากผงชูรส
ใช่ครับซีอิ๊วขาวนี่เราใส่สัก2ช้อน เพราะว่าน้ำมันเยอะหน่อยมันไม่เหมือนการผัด นะครับ2ช้อนเอา3ช้อนเลยดีกว่า
ค่ะ
นะ ใส่ลงไป
ตามด้วย
ตามด้วยเดี๋ยวรอเดือดอีก1ครั้งครับ
ค่ะเอานี่คนไหม
คือเรา ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ค่ะทำไมถึงไม่ใส่น้ำตาลคะตอนนี้
แกงจืดมันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตั้งแต่เห็นทำมาก็ไม่เห็นใครเขาใส่น้ำตาลนะคือเราไม่คุ้นเคยกับการใส่น้ำตาลลงไปในแกงจืดนะครับ
<laughs> จ้ะ
นะฮะเดี๋ยวขอแบบนี้หน่อย อ้าว เดี๋ยวรอสักครู่ รอเดือดนะฮะ รอเดือดอีกนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองไปสุดท้ายแล้วก็ใส่ผัก
ค่ะอ้าวแล้วน้ำมันมะพร้าวหนูล่ะ
อ๋อน้ำมันมะพร้าวตอนจบครับ น้ำมันมะพร้าวไม่ได้ใส่ตอนนี้น้ำมันมะพร้าวไม่ได้ใส่ตอนนี้ครับ
โอ้โห ต้องติดตามเคล็ดลับตอนจบวันนี้มี special นะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีความลับตอนจบค่ะอ่ะติดตามแล้วกัน
ครับ
อันนี้เป็นช่วงระหว่างที่รอให้น้ำเดือดนะคะแล้วก็ทำให้อาหารให้สุก
ครับ จริงๆเมนูนี้มันไม่ยากเลยนะเด็กๆก็ทำได้
ค่ะ ไม่ยากเลยก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่ลงไป
ใช่ครับใช่เราต้องการเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงเราก็ใส่ไป
อ่ะได้เวลาที่จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปแล้ว
อ่ะ มาคราวนี้เราก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะครับ
ค่ะ
เห็ดเข็มทองเนี่ยสุกเร็วมากเลย
ค่ะ
แทบจะโดนน้ำร้อนแล้วก็ สุกละ นะครับ ไม่ค่อยเรื่องมากเหมือนใครเขา
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
พี่เกดมีมุมมองยังไงคะที่แบบ คนไทยหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังติดตามตอนนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณผู้ชมมีเวลาหันมาทำอาหารรับประทานกินเอง
คือ เหมือนเดิมนะฮะคือมันเลือกได้
อืม อือฮึ
เราบางทีเราสั่งอาหารตามสั่งหรืออาหารถุงหรืออาหารสำเร็จเนี่ยเราไม่รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนก่อนมาเป็นอาหารให้เราเนี่ย มัน
เป็นอย่างไร
ผ่านอะไรมาบ้างสะอาดไหมหรือใช้วัตถุดิบที่ ดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเราเลือกได้ไงครับ
ค่ะ
อีกอย่างเราก็มีเวลาให้กับตัวเองให้กับครอบครัว
อือฮึ
ด้วย
ค่ะ
ถ้าใครมีครอบครัวก็มีเวลาให้กับครอบครัวแต่ก็ไม่มีครอบครัวก็
อืม
มีเวลาให้กับตัวเองเรื่องของสุขภาพของตัวเอง
อือฮึ ค่ะ อ่ะน่าจะได้เลิกแล้วคุณผู้ชมวันนี้เป็นไงเป็นกันตามเสื้อเลย
อ่ะ สุดท้าย เอาใส่ผักก่อน ใช่ไหม
<laughs> ตามเสื้อพี่เขตเลยมีอะไรไหมเป็นไงเป็นกันนี่
แกงจืด เดี๋ยวเราใส่ ผักกาดขาวลงไปนิดนึงนะฮะเราก็หั่นใหญ่นิดนึงก็ได้
ค่ะ หั่นอีกเหรอคะอ๋อนี่คือหั่นเรียบร้อยแล้ว
พอแล้วครับ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไปนะครับ
ค่ะ นี่ตอนไปถามนิดนึงนะพี่ตอนไปชุมนุมนี่ไปทำเมนูนี้ที่ชุมนุมไหมเนี่ย
นิดหน่อย
ฮะใส่เสื้อตัวนี้ไปทำอาหารด้วย
อ๋อ มีแม่ครัวกองทัพธรรมทำให้กินครับ
เหรอ เหรอ
อันนี้เอาไว้ทำกินที่บ้านก็ยังไม่กล้าถึงขนาดไปทำให้คนเยอะๆกินไงฮะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
นี่คือผู้โชคดีใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่ได้กินเมนูของพี่เขตวันนี้เนี่ย
เนี่ย เป็นไงเป็นกันแล้วครับวันนี้
เป็นไงเป็นกันค่ะ
เดี๋ยวเรารอ
ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
ครู่เดียวนะฮะ
ค่ะ
พอเดือดแล้วเราก็เตรียมน้ำมันมะพร้าวเลย
จ้ะ
นะฮะ เพราะว่าผักเนี่ย มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไร
อือฮึ
สุกหรือเปล่าหรือไม่สุกกึ่งสุกกึ่งดิบมันกินได้ทั้งนั้นเพราะผักกาดขาวเราก็ใช้แกล้มกับน้ำพริกสดๆก็ได้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แค่โดนน้ำร้อนเนี่ยมันก็โอเคแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อ่ะเมนูเด็ดตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับต้มจืดเต้าหู้เห็ด3 อย่าง
นะฮะ
พี่เขตกำลังจะใส่น้ำมันมะพร้าวเข้าไปนี่นะคะเราก็จะมียี่ห้อของ Manager เป็นน้ำมันมะพร้าวสำหรับ cooking ค่ะคุณผู้ชมประกอบอาหารแล้วก็สำหรับรับประทาน ก่อนอาหารทุกเช้าเช้ากลางวันเย็นทานได้เลยนะคะก็คืออันนี้สูตรนี้นะคะ
คือที่เขาเรียกว่า oil pulling
อือฮึ
อมน้ำมันมะพร้าวมีบางคนเขามีรายงานมาเลยนะว่าเขาทำ oil pulling ทุกวันแล้วเขาหายจากโรคนะ
อือฮึ
อันนี้ก็มี
ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ oil pulling เนี่ยก็คือการใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวกลั้ว
กลั้วปากกลั้วลำคอตอนเช้า
ในลำคอ เวลาคุณตื่นนอนขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าเชื้อโรคนี่จะอยู่ในลำคอเต็มไปหมดเลยสะสมมาแต่เมื่อวานซืน
ใช่ ใช่
นะคะพอเมื่อเชื้อโรคมันโดนไขมันหรือว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจับตัวใช่ไหมคะเวลาคุณคายออกมาเนี่ยเชื้อโรคที่ไม่ดีมันก็จะออกมาด้วยนี่เป็นหลักแนวทางธรรมชาติบำบัดที่ตอนนี้ฮิตกันมากโดยเฉพาะในคอร์สล้างพิษตับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะแล้วเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปประกอบอาหารด้วย
อันนี้เสร็จ แล้วปุ๊บเราปิดไฟนะครับหลังจากนั้นเราใส่น้ำมันมะพร้าวไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะราดลงไปแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ สูตรของพี่ใส่ไปเพื่ออะไรนอกจากรสชาติแล้วเนี่ย
เคยเห็นแกงจืดบางอย่างไหมครับที่เขาใส่น้ำมันงาโรยลงไปอ่ะ
จ้ะ
น้ำมันมะพร้าวก็ใช้ได้เช่นกันฉันใดฉันนั้นฮะ
เพิ่มความมันให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ใช่เพิ่มความหอม
นี่เนี่ยพอลงไปแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำมันแตกตัวเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ดูหน้าตาดีขึ้นมาทันทีเลย
หน้าตาดีไหมคราวนี้เราก็เอาถ้วยมา
หน้าตาดี ค่ะ
เตรียมตัว
พร้อมนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟอยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนอกจากจะทำให้รสชาติอร่อยแล้วคุณสมบัติของเขานะคะในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมีกรดลอริกซึ่งกรดลอริกเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้เรามีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้นกรดลอริกเนี่ยมีในน้ำนมแม่ตอนที่เด็กออกมาตั้งแต่คลอดใช่ไหมก็จะให้
ครับ
เด็กเนี่ยรับประทานน้ำนมแม่
ใช่
นั่นแหละคือสูตรต้านทานเชื้อโรคอย่างดี
อ้าว
มีอยู่ในน้ำมันมะพร้าวจ้า
เรียบร้อยลองชิมดูครับ
ให้หนูเหรอ
ใช่
เสร็จแล้
เรียบร้อยครับ
วนี่ค่ะถึงเวลารับประทาน
ก็ง่ายดีไม่ยากนะครับ
เอาไงนะ เป็นไงเป็นกัน
ลองดูครับ
<laughs> มารับประทานกันค่ะสูตรนี้เพื่อสุขภาพนะคะ
ชิมดู ระวังร้อนนะครับ เป็นไง
อร่อยมาก อร่อยทุกเมนู เดี๋ยวพี่เขตจะไม่ทำให้เราไงเราต้องบอกชมก่อน <laughs> ไม่ใช่
ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยนะ
มันอร่อยจริงๆเฮ้ยพี่ มีใครเคยบอกว่าหน้าตากับฝีมือมันคนละ <laughs> ล้อเล่นพี่ทำไมถึงชื่นชอบทำอาหารนะเป็นผู้ชายอะทำไมไม่ไปชอบใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ชายทำได้
อ่า อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวขอเก็บตัวผู้ชายคนนี้ไว้แถวแถวบ้านหน่อยนะ <laughs> สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปฏิวัติการกินนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรรับเชิญวันนี้ด้วยนะคะ ที่เสียสละเวลามาแนะนำสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ พี่เขตค่ะ รัฐเขตชัยมงคลขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะติดตามช่วงปฏิวัติการกินช่วงท้ายรายการวันนี้ได้นะคะสำหรับรายการเปลี่ยนก่อนป่วยก่อนจากการต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว ติดต่อเป็นเพื่อนแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ใน Facebook Fanpage ของเรานะคะ เขียนว่าเปลี่ยนก่อนป่วย แล้วก็อีเมลเปลี่ยนก่อนป่วย @gmail.com ค่ะ วันนี้พริกและพี่เขตรวมไปถึงทีมงานเปลี่ยนก่อนป่วยลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต ชุดล้างพิษตับ 3 สูตรในหนึ่งเดียวที่คุณสามารถทำเองได้ Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว